มาครับทุกคน วันนี้มาเก็บผักกาดหิ่นกิน แม่เฒ่าปลูก ลูกเขยเก็บกิน นี่ครับ มาเบิ่งผักกาดหิ่น แม่เฒ่าเพิ่นปลูกไว้ก่อนสิกลับ นี่ เอามาเก็บกินบาดนี้ ได้ป่นปลาทู โอ้ มีต้นนี่พร้อมเด้อครับ นี่ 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 ผักอีตู่ แม่นบ่ล่ะ เออ แม่นแม่น นี่ครับ เก็บนี่ เก็บผักกาดหิ่นไปกินกับป่นปลาทู เดี๋ยวจะเคลียร์แล้วครับ หน้าหนาวแล้ว จะเคลียร์ออกแล้ว นี่ร่องรอยการเก็บไปเทื่อแรกเหลือส่ำนี้ นี่ครับผักกาดหิ่น นี่ ได้เต็มมือแล้ว ไปกินกันครับ
ทางนี้ก็เมียก็ซอยข้าวพอดีครับ ข้าวฮ้อนๆ เลยครับ หุงแล้วใหม่ๆ นึ่งแล้วใหม่ๆ เลยครับ ไอฮ้อน ทางนี้ก็แม่บ้านเพิ่นก็จัดซอยข้าวใส่ติ๊บฮ้อนๆ เลยพี่น้อง เดี๋ยวเราไปกินกับป่นปลาทูครับ มื้อนี้ได้ป่นปลาทู ได้ลวกผัก แล้วก็เก็บผักกาดหิ่นมาสดๆ เลยครับ แล้วก็มีหยังน้อ น้ำพริก น้ำพริกหมู น้ำพริกอ่อง เดี๋ยวไปกินกันครับ นี่ได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แล้ว นี่ติ๊บฮ้อนๆ เด้อ มาบัดนี้ รีวิวให้เบิ่งก่อนครับนี่ มีป่นปลาทู มีลวกผัก มะเขือ เขือยาว ดอกกระเจี๊ยบเลยครับ ผักกาด กะหล่ำ นี่ตัวไฮไลท์ครับ ผักกาดหิ่นครับ เก็บมาจากสวน สดๆ กินกับป่นปลาทูครับ มา เอามากินกันบาดนี่ ได้ผักกาดหิ่น วาซาบิไทยเฮานี่ละ กินเข้าไปได้ถึงสมองเลยนะครับ มาบาดนี้ ป่นปลาทู ใหม่ๆ สดๆ แซ่บๆ นัวๆ กินเข้าไป อ้ำไปเลยพี่น้อง กินเข้าไปเนี่ยกับปลากระเตาด้วยมะเขือยาว เผามาครับ จัดไปครับ จะแซ่บบ่ แถมมีปิดท้าย นี่ครับ น้ำพริกหมูครับผม